คือเราอ่ะจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์นะ พวกมึงทุกคนจำไว้นะ อะไรก็ตามที่มึงทำแล้วเกิดประโยชน์ มึงไม่ต้องแคร์ใคร ใครจะใส่ร้ายป้ายสีจะด่าจะพยายามหาเหตุผลมาหักล้างมึงแค่ไหนก็ตามแต่ถ้ามึงทำแล้วเกิดประโยชน์ทำเลย ไม่ต้องสนใจใครเยอะ ถ้ามึงมัวแต่สนใจคำนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นมึงจะไม่มีโอกาสในการได้ทำสิ่งใดเลยในชีวิตนี้ เพราะมึงมัวแต่สนใจคำปามาสดูถูกเหยียดหยามเสียเวลามึงลุยเลย มึงทำอะไรก็ตามถ้าคนมันไม่เห็นด้วยมันก็ไม่เห็นด้วย ถ้ามึงมัวแต่สนใจคนไม่เห็นด้วยมึงจะไม่มีวันได้เริ่มต้นทำอะไรในชีวิตมึงเลย มึงจะไม่สามารถเป็นประโยชน์ต่อใครได้เลย มึงจะไม่สามารถสร้างอะไรที่เกิดขึ้นอย่างเป็นประโยชน์ในชีวิตมึงได้เลย จบ ทำซะ ทำอะไรก็ได้ที่เกิดประโยชน์สิ่งที่กูทำกำลังเกิดประโยชน์ทำซะ กูพาพวกมึงทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทำซะแค่นั้น ไม่ต้องเรื่องเยอะไม่ต้องไปฟังใครกูไม่ฟังใครเท่านั้น ถ้ากูฟังกูจะพาพวกมึงทำบุญครั้งนี้ไม่ได้เลย เสียเวลา ไม่ต้องฟัง เสียเวลา มึงไม่ต้องไปสนใจเรื่องทองคำไม่ทองคำ มึงไม่ต้องไปสนใจว่าเจดีไม่เจดี สิ่งที่มึงสนใจคืออะไรมึงได้สละทรัพย์นี้เพื่อละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินหรือไม่ แล้วการสละมึงครั้งนี้มึงย่ายให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาหรือเปล่า ถ้ามึงตั้งเจตนาด้วยการจาคะเช่นนี้ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ย่อมเกิดขึ้นแก่มึงแล้วจบ มึงได้ทำตามคำสอนของพระศาสดาแล้วมึงได้ปฏิบัติบูชาโดยอิงอามิตรแล้วจบ มึงได้บูชาพระเจ้าอย่างสูงสุดแล้วจบ การทำทุกอย่างมึงต้องตั้งเจตนาให้ถูกต้อง ถ้าเจตนามึงผิดเพี้ยนทุกอย่างมึงจะผิดเพี้ยนถ้าเจตนามึงถูกต้องทุกอย่างจะถูกต้องจะมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่การจะสร้างเจดีย์จะสร้างทองคำจะสร้างวัดวาอารามศาสนาจะสวดมนต์ ถ้ามึงตั้งเจตนาถูกต้องทำทุกอย่างอย่างถูกต้องตามหลักธรรมมึงทำได้อย่างถูกต้องแล้วเกิดผลประโยชน์ การสวดมนต์ถ้าสวดไม่ถูกต้องตามหลักคำสอนมึงไม่ได้ประโยชน์ แต่ถ้ามึงสวดมนต์เข้าใจท่องคล่องปากอย่างดีด้วยความเห็นที่ถูกต้องมีความเข้าใจในบทสวดนั้นมึงย่อมสวดได้อย่างถูกต้อง การถวายทองคำการสร้างเจดีย์การสร้างวิหารลงธรรมถ้ามึงสร้างโดยตั้งเจตนาอย่างถูกต้องมึงจะใช้เงินเท่าไหร่ในการสร้างสิ่งนั้นย่อมถูกต้องตามเจตนานั้น แต่สิ่งที่มึงมึงทำกัน ต่อให้ไม่ใช่ทองคำต่อให้เป็นทองคำแต่มึงตั้งเจตนาผิดด้วยการตั้งเจตนาอะไร ตั้งเจตนาในการให้มึงเนี่ยร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการได้เงินได้ทองได้โภคทรัพย์ใหญ่ทำให้ชีวิตสามารถตัดกรรมแก้กรรม อันนี้มึงมีความเห็นผิดทำไปได้แต่ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ กูพามึงสละจาคะสละทรัพย์ไม่ใช่สละเพื่อไปยินดีกับทองคำแต่ให้มึงยินดีกับการสละนั้นให้มึงยินดีกับเจตนาของตัวมึงเองว่ามึงมีเจตนาในการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจ นี่ต่างหากคือตัวสำคัญที่กูพยายามสอนมึง กูพามึงทำทองคำเจดีย์กูเคยพูดกับมึงไหมอ่าทุกคนมาทำบุญทองคำนะเป็นการหุ้มยอดเจดีย์เมื่อเราเอาทองคำไปหุ้มยอดเจดีย์เราจะอยู่ที่สูงจะไม่ตกต่ำนะทุกคนร่วมกันทำนะชีวิตเราจะไม่ตกต่ำชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองเพราะเราถวายทองคำอยู่ที่สูงอยู่ยอดเจดีย์ทุกคนจะเป็นเจ้าคนนายคนจะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต ทุกคนจะไม่มีวันตกต่ำนะถวายทองคำเราจะมีเงินไหลนองมีทองไหลมามีโชคลาภศาสนาบังเกิดกูเคยสอนมึงแบบนี้ไหม ไม่เคยสอนมึงแบบนี้ กูสอนมึงแค่ทำทองคำทำตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนเป็นการสร้างวิหารทานตามคำสอนพระพุทธเจ้า เจดีย์คู่ควรต่อใครคู่ควรต่อพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระเจ้าพระเจ้าพระปรหันตเจ้าพระเจ้ามหาจักรพรรดิ แล้วการที่มึงสร้างเจดีย์มึงน้อมเข้าไปเพื่อรำลึกนึกถึงธรรมะของพระพุทธเจ้า มีสติสัมปชัญญะในการระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาได้ยินได้ฟังในหลักคำสอนพระเจ้ามีใจน้อมเข้าไปหาหลักคำสอนของพระองค์แล้วนำหลักคำสอนนั้นมาปฏิบัติแก้ไขสันดานตัวเอง โดยกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตนี่คือสิ่งที่กูสอนตลอดเวลา เนี่ยคือสิ่งที่สอน มึงไปฟังอะไรกันมากูอยากรู้แค่นี้ สมองนะมีกันบ้างหรือเปล่าไม่ใช่จ้องแต่จะจับผิดจ้องแต่จะทำลายทำร้ายบุคคลอื่นเขากล่าวตู่คนอื่นด้วยคำไม่จริงมีโทษมากมีวิบากมากนะกูจะบอกให้การที่กูเตือนมึงไม่ใช่กูข่มขู่มึงให้มึงกลัวมึงอยากจะด่าด่าไปเลยอยากจะใส่ร้ายป้ายสีใส่ร้ายไปเลยอยากจะไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไปเลย แต่ให้จำไว้ทุกอย่างมีผลของการกระทำ แค่นั้น มึงขวางคนอื่นให้ทานมึงขวางคนอื่นบริจาคทรัพย์มึงขวางคนอื่นห้ามคนอื่นอย่าไปทำอันนั้นอย่าไปทำอันนี้บุคคลแบบนี้คบไม่ได้ จำไว้นะ